สวัสดีค่ะ จินตคณิตคิดกับซัน ยินดีต้อนรับค่ะ มาเรียนจินตคณิตขั้นพื้นฐาน บวกลบเลขไม่เกิน 99 ด้วยนิ้วมือกันค่ะ
เรามาเรียน EP ต่อไปกันเลยค่ะ EP ที่ 2 การแทนค่าตัวเลขด้วยนิ้วมือ
มาเริ่มแทนค่ามือขวากันก่อนเลยค่ะ มือขวาเท่ากับหลักหน่วย ให้เด็กๆ ยกมือขวาขึ้นมาค่ะ กำมือเท่ากับเศษศูนย์หรือมีค่าเท่ากับ0ค่ะ ยกนิ้วชี้ขึ้นมา หรือยก1นิ้ว มีค่าเท่ากับ1ค่ะ ยกนิ้วชี้กับนิ้วกลาง หรือยก2นิ้ว มีค่าเท่ากับ2ค่ะ ต่อไปค่ะ ยกนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง หรือยก3นิ้ว มีค่าเท่ากับ3ค่ะ ยกนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย หรือยก4นิ้ว มีค่าเท่ากับ4ค่ะ ยกนิ้วโป้งขึ้นมาค่ะ จำไว้ให้แม่นนะคะ ว่านิ้วโป้งมีค่าเท่ากับ5ค่ะ ยกนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ นิ้วโป้งมีค่าเท่ากับ5 นิ้วชี้มีค่าเท่ากับ1 รวมกันมีค่าเท่ากับ6ค่ะ ยกนิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วโป้งมีค่าเท่ากับ5 นิ้วชี้ นิ้วกลาง แต่ละนิ้วมีค่าเท่ากับ1 รวมกันมีค่าเท่ากับ7ค่ะ
ยกนิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วโป้งมีค่าเท่ากับ 5 นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง แต่ละนิ้วมีค่าเท่ากับ 1 รวมกันมีค่าเท่ากับ 8
ต่อไปค่ะ ยกนิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย หรือกางนิ้วทั้งหมด นิ้วโป้งมีค่าเท่ากับ5 นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย แต่ละนิ้วมีค่าเท่ากับ1 รวมกันมีค่าเท่ากับ9ค่ะ
ต่อไปเรามาดูหลักสิบกันบ้างนะคะ มือซ้ายคือหลักสิบ ให้เด็กๆยกมือซ้ายขึ้นมาค่ะ
กำมือเท่ากับเซต0หรือมีค่าเท่ากับ0ค่ะ ยกนิ้วชี้ขึ้นมา หรือยก1นิ้ว มีค่าเท่ากับ10ค่ะ อย่าลืมนะคะ มือซ้ายคือหลักสิบ ยกนิ้วชี้นิ้วกลาง หรือยก2นิ้ว มีค่าเท่ากับ20ค่ะ ต่อไปค่ะ ยกนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง หรือยก3นิ้ว มีค่าเท่ากับ30ค่ะ ยกนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย หรือยก4นิ้ว มีค่าเท่ากับ40ค่ะ ต่อไปค่ะ ยกนิ้วโป้งจำให้แม่นนะคะ นิ้วโป้งมีค่าเท่ากับ 50 ค่ะ ยกนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ นิ้วโป้งมีค่าเท่ากับ 50 นิ้วชี้มีค่าเท่ากับ 10 รวมกันมีค่าเท่ากับ 60 ค่ะ ยกนิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วโป้งมีค่าเท่ากับ 50 นิ้วชี้ นิ้วกลาง แต่ละนิ้วมีค่าเท่ากับ 10 รวมกันมีค่าเท่ากับ 70 ค่ะ ยกนิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วโป้งมีค่าเท่ากับ 50 นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง แต่ละนิ้วมีค่าเท่ากับ 10 รวมกันมีค่าเท่ากับ 80 ค่ะ ยกนิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย หรือกลางมือทั้งหมด นิ้วโป้งมีค่าเท่ากับ 50 นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย แต่ละนิ้วมีค่าเท่ากับ 10 รวมกันมีค่าเท่ากับ 90 ค่ะ ยังไงบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ให้เด็กๆฝึกบ่อยๆ จำสัญลักษณ์นิ้วมือให้ได้นะคะ EP ต่อไปเราจะมานับเลขกันค่ะ EP นี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปการสอนค่ะ
สนใจหนังสือแบบฝึกหัดไฟล์ PDF 215 หน้า ภาพสีสดใสน่าเรียน มีแบบฝึกหัดให้ทำมากกว่า 7,000 ข้อ มีครบทั้ง 34 สูตร ทักบ้านเขียวได้เลยค่ะ